ธรรมบรรยายเรื่องแด่ผู้มีทุกข์ มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา โดยท่านอาจารย์สุจินต์บริหารวนเขต ตอนที่สี่ ความโศกเศร้าเสียใจต่างๆอันเนื่องมาจากความตาย จากการพลัดพรากจากผู้เป็นที่รัก หรือว่าผู้ที่เป็นที่รักพลัดพรากไปนั้น ข้อความในสัมโมหวิโนทนีอรรถกถาพระวิภังคปกรณ์ สัจจวิภังคนิเทศอธิบายไว้ว่า บทว่าโสโกแปลว่าความโศก ด้วยอำนาจความเศร้า ความเศร้าคือความเสียใจ ซึ่งเกิดจากความพินาศอย่างหนึ่งอย่างใดในพยสนะห้า บทว่าโสจนาแปลว่าอาการคือความเศร้า บทว่าโสจิต ตังตะ แปลว่าภาวะที่เศร้า บทว่าอนันโตโสโกแปลว่าความแห้งภายใน ความโศกไม่มีลักษณะที่น่าพอใจเลยสักอย่างเดียว ที่จริงความโศกนั้นย่อมเกิดขึ้นทำภายในให้แห้งผาก เหตุนั้นพระองค์จึงตรัสว่าอันโตโสโก ความแห้งในภายใน อันโตปริโสโกความแห้งผากในภายใน ซึ่งทุกคนก็คงจะรู้ลักษณะของความโศกแม้ว่าจะไม่กล่าวถึงโดยบทต่างๆนี้ ความโศกเมื่อเกิดขึ้นย่อมเผาจิตใจคือไหม้จิตใจอย่างยิ่งได้แก่ทำให้บ่นว่าจิตใจของเราไหม้แล้ว เราไม่มีอะไรอะไรแจ่มใสดังนี้ เมื่อได้ฟังคนที่กำลังเป็นทุกข์ก็มีคำพูดที่แสดงถึงความทุกข์ต่างๆขณะนั้นเป็นอาการของโทสะมูลจิตซึ่งประกอบด้วยโทมนัสเวทนา ก็โศกะนี้นั้น ถึงแม้โดยเนื้อความจะเป็นโทมนัสเวทนาอย่างเดียวก็จริง แม้เช่นนั้นก็มีการไหม้ข้างในเป็นลักษณะ มีการเผาสนใจเป็นละสะ เผาลนใจเป็นละสะ มีความเศร้าโดยลำดับเป็นปัจจุปัฏฐานะ คือเป็นอาการปรากฏ หน้าตาของคนที่กำลังเสียใจนั้นสามารถมองเห็นได้ว่าขณะนั้นเป็นทุกข์มากน้อยเพียงใด โศกะนี้พระผู้มีพระภาคตรัสว่าเป็นทุกข์ เพราะเป็นสภาวะทุกข์และเพราะเป็นวัตถุที่ตั้งแห่งทุกข์ ถามว่า ของทุกข์ไหนแก้ว่าของทุกข์กาย และทุกข์คือโทมนัสในสวนะขณะ โดยการศึกษาก็ทราบว่าทุกข์ทางกายได้แก่ทุกขกายวิญญาณซึ่งเป็นอกุศลวิบาก เป็นผลของกรรมที่ได้กระทำแล้ว แต่โทสะมูลจิตที่เกิดร่วมกับโทมนัสเวทนานั้นเป็นอกุศลจิต ไม่ใช่วิบาก จริงอยู่ด้วยกำลังแรงของความโศก ฝีหัวใหญ่ย่อมตั้งขึ้นที่หัวใจ สุกงอมแล้วย่อมแตก โลหิตเป็นสีดำย่อมไหลออกทางปาก เกิดทุกข์ทางกายอย่างแรงขึ้นได้ และเมื่อคิดอยู่ว่าพวกญาติของเราเท่านี้ถึงความสิ้นไป โภคะของเราเท่านี้ถึงความสิ้นไป ดังนี้ย่อมเกิดโทมนัสอย่างรุนแรงขึ้นไป ก็โศกะนี้พึงทราบว่าเป็นทุกข์ เพราะเป็นวัตถุที่ตั้งแห่งทุกข์ทั้งสองนี้ด้วยประการฉะนี้ ความเสียใจอย่างรุนแรงนั้นย่อมถึงกับทำให้โลหิตสีดำไหลออกทางปาก แต่ว่าก็คงจะมีน้อยคนที่จะโศกเศร้าถึงอย่างนั้น อีกประการหนึ่ง เพราะความโศกย่อมเสียดแทงหทัยของเหล่าสัตว์ดุจลูกศร ย่อมเผาหทัยของเหล่าสัตว์อย่างแรงกล้าอีก ดังศรเหล็กเครื่องสังหารมนุษย์อันร้อนด้วยไฟ และย่อมนำมาพร้อมแม้ซึ่งทุกชนิดต่างๆ อันต่างโดยพยาธิ ชราและมรณะ ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ทุกข์แล ความโศกเศร้าเสียใจในชีวิตประจำวันของแต่ละคน ย่อมเกิดจากเหตุต่างๆกัน ตามเหตุการณ์ของแต่ละคน ซึ่งในมโนรถปูรณีอัตถกถา อังคุตรนิกายตุกกนิบาต วรรคที่หนึ่ง สูตรที่สาม มีเรื่องเล่าว่า เล่ากันมาว่าพี่น้องสองคนนั้น ฆ่าโคตัวหนึ่ง และแบ่งเนื้อออกเป็นสองส่วน ต่อแต่นั้นน้องชายพูดกับพี่ชายว่า เด็กของเรามีมาก ท่านจงให้ไส้ใหญ่เหล่านั้นแก่เราเถิด ครั้งนั้นพี่ชายจึงกล่าวกับน้องชายว่า เนื้อทั้งหมดเราแบ่งกันแล้วเป็นสองส่วน เจ้าต้องการอะไรอีก ดังนั้นจึงประหารน้องชายให้ถึงสิ้นชีวิตแล้ว ก็เมื่อพี่ชายกลับไปแลดู เห็นน้องชายตายแล้ว จึงยังจิตให้เกิดขึ้นว่า เรากระทำกรรมหนักแล้ว ครั้งนั้นความโศกเศร้าอันมีกำลังเกิดขึ้นแล้วแก่เขา เขาระลึกถึงกรรมนั้น นั่นเทียว ในที่อันตนยืนแล้วบ้าง ในที่อันตนนั่งแล้วบ้าง ไม่ได้ความสบายใจเลย โอชะที่เขาลิ้ม ดื่ม เคี้ยว กิน ไม่แผ่ไปในสรีระของเขา สรีระมีเพียงหนังหุ้มกระดูกเท่านั้น เมื่อระลึกถึงกรรมนั้นก็ทำให้ไม่สบายใจเลย ในที่ที่ยืนแล้วบ้าง ในที่ที่นั่งแล้วบ้าง ไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่ใด อุบาสกนั้นเมื่อตายไปก็เกิดในนรก โทสะมูลจิตนั้นเมื่อมีกำลังแรงขึ้น ก็ทำให้เกิดปริเทวะ ข้อความในสัมโมหวิโนทนีอรรถกถา พระวิภังคปกรณ์ สัจจวิภังคนิเทศ แสดงความหมายของปริเทวะ ไว้ว่า ที่ชื่อว่าอาเทวะ เหตุร่ำไห้ ด้วยอัตถว่าเป็นเหตุครวญ คือร้องไห้ โดยอ้างอย่างนี้ว่าธิดาของฉัน บุตรของฉันดังนี้ ของคนทั้งหลายที่ชื่อว่าปริเทวะ เหตุคร่ำครวญ โดยอัตถว่าเป็นเหตุครวญ ลำพันถึงคุณของธิดาและบุตรนั้นๆ การเพ้ออย่างผิดรูปด้วยอำนาจการพูดครึ่งครึ่งกลางกลางและพูดอย่างอื่นเป็นต้น เหตุนั้นจึงชื่อว่า วิปลาปะ หรือการเพ้อผิดผิด บทว่าลาลโป แปลว่าการพูดซ้ำๆซากๆ อาการแห่งการพูดซ้ำซากชื่อว่าลา ละปนา ปริเทวะนั้นมีการพูดซ้ำซากเป็นลักษณะ มีการลำพันถึงคุณและโทษเป็นละสะ มีความหมุนไปพร้อมเป็นปัจจุปัฏฐานะ โทสะมูลจิตเป็นเหตุให้เสียใจร้องไห้ คร่ำครวญบ่นเพ้อต่างๆ จริงอยู่บุคคลผู้ที่กำลังคร่ำครวญย่อมเอากำปั้นทุบลำตัวของตนได้ เอามือสองมือตีอกขยี้อกได้ เอาหัวชนฝาก็ได้ เพราะเหตุนั้นจึงเกิดทุกข์ทางกายอย่างรุนแรงขึ้นแก่ผู้นั้น เขาย่อมคิดเป็นต้นว่าญาติของเราเท่านี้ได้ถึงความสิ้นไปเสื่อมไป ตั้งอยู่ไม่ได้อย่างยิ่งแล้ว เพราะฉะนั้นจึงเกิดโทมนัสอย่างรุนแรงขึ้นแก่เขา พึงทราบปริเทวะว่าเป็นทุกข์ เพราะเป็นวัตถุที่ตั้งแห่งทุกข์แม้ทั้งสองด้วยประการฉะนี้ เมื่อเสียใจร้องไห้คร่ำครวญจะมีทุกข์ทางกายบ้างไหม ถ้ายังไม่เคยโศกเศร้าเสียใจถึงอย่างนั้น ก็จะไม่ทราบว่าจะทำให้เกิดทุกข์ทางกายได้อย่างไรบ้าง แต่ผู้ที่ร้องไห้คร่ำครวญมากๆ ย่อมจะรู้ว่าจะมีทุกข์ทางกายอย่างไรบ้าง ซึ่งข้อความต่อไปมีว่า บุคคลผู้ถูกศรคือความโศก กำจัดวิเศษแล้ว คือถูกความโศกกำจัดยิ่งแล้ว คร่ำครวญอยู่ ย่อมประสบทันทีซึ่งทุกข์อันใด อันเกิดแต่ความแห้งที่คอ ริมฝีปาก และพื้นเพดาน ที่ทนไม่ได้อย่างเหลือประมาณยิ่ง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสปริเทวะ ความคร่ำครวญว่าเป็นทุกข์โดยทุกข์นั่นแล นอกจากโสกะปริเทวะ ข้อความต่อไปก็ได้กล่าวถึงลักษณะของความทุกข์และโทมนัส ซึ่งอรรถกถาของทุกข์และโทมนัสมีว่า แม้ทุกข์และโทมนัสทั้งสองนี้ พระผู้มีพระภาคก็ตรัสว่าเป็นทุกข์ เพราะตัวเองเป็นทุกข์ด้วย เป็นวัตถุที่ตั้งแห่งทุกข์ทางกายและทางใจด้วย จริงอยู่สำหรับคนที่ถึงทุกข์โดยทุกข์ เพราะเท้าหูและจมูก นอนวางกระเบื้องเพื่ออาหาร อันเป็นเดนในศาลาของคนอนาถา หนอนทะลักออกจากปากแผลอยู่ ย่อมเกิดทุกข์ทางกายอย่างรุนแรงขึ้น เพราะเห็นมหาชนผู้มีผ้าย้อมสีต่างๆมีเครื่องอลังการที่น่าเจริญใจ เล่นนักษัตริย์อยู่ ย่อมเกิดโทมนัสอย่างรุนแรงขึ้น คนที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยจะเห็นอาการของทุกข์ทางกายมากมายหลายอย่าง อาจจะมีถึงกับหนอนทะลักออกจากปากแผลก็ได้ หรือว่าบาดแผลธรรมดาที่ถูกตัดมือ ตัดเท้า หู จมูก โรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เกิดกับร่างกายตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้า นั่นก็เป็นอาการของทุกข์ทางกาย แต่ว่าคนที่กำลังมีทุกข์ทางกายย่อมมีความโทมนัสเพิ่มขึ้น เวลาที่เห็นคนอื่นสนุกสนานล่าเริงและปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆก็ย่อมจะมีความรู้สึกน้อยใจเสียใจเป็นโทมนัสเกิดขึ้น อันหนึ่งบุคคลผู้เต็มไปด้วยความทุกข์ทางใจ จะสยายผมแล้วขยี้ออก จะกลิ้งกิ้งเกลือกไปมาจะกระโดดเหวจะนำศาสตรามาฆ่าตัวจะดื่มยาพิษ จะเอาเชือกแขวนคอจะเข้าไปสู่กองไฟ จะมีปกติเดือดร้อนมีจิตใจร้อนรุ่มอยู่ด้วยอาการนั้นๆคิดเรื่องวิปริตนั้นๆอยู่ อีกประการหนึ่งเพราะโทมนัสย่อมบีบคั้นจิตใจและย่อมนำความบีบคั้นมาแก่ร่างกาย ฉะนั้นบัณฑิตทั้งหลายจึงกล่าวแม้โทมนัสว่าเป็นทุกข์แล เวลาที่ใจเป็นทุกข์กายก็พลอยกินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นทุกข์ไปด้วยฉะนั้นทุกข์กายจึงทำให้เกิดทุกข์ใจ และทุกข์ใจก็ทำให้เกิดทุกข์กายทำให้ปวดหัวเป็นไข้หรือเป็นโรคภัยอื่นๆซึ่งเกิดจากจิตซึ่งกำลังเป็นทุกข์ได้ ข้อความต่อไปแสดงความหมายของทุกข์อีกประการหนึ่งคืออุปายาส ไว้ว่าดังนี้ คือที่ชื่อว่าอายาสหรือความคับใจ โดยอรรถว่าลำบาก บทว่าอายาสหรือความคับใจนี้เป็นชื่อของความลำบากแห่งจิตใจ อันเป็นไปแล้วด้วยอาการหดหู่และย่อท้อ ความคับใจอย่างรุนแรงชื่อว่าอุปายาส ความคับแค้นใจก็อุปายาสนี้นั้นมีความวุ่นวายใจเป็นลักษณะ มีการถอนหายใจเป็นลักษณะ มีความปราศจากความยินดีเป็นปัจจุปัฏฐานะ ข้อความต่อไปได้ยกตัวอย่างในอรรถกถาที่ว่า ผู้ที่ถูกพระราชากริ้ว ตัดอิสริยยศ และมีบุตรและพี่น้องที่ถูกประหาร ตัวเองก็ถูกสั่งฆ่า ก็ได้หนีเข้าไปสู่ดงด้วยความกลัว ปราศจากความยินดีอย่างใหญ่หลวง เกิดทุกข์ทางกายอย่างรุนแรง ยืนเป็นทุกข์ นอนเป็นทุกข์ นั่งเป็นทุกข์ เมื่อคิดอยู่ว่าญาติของเราเท่านี้ โภคะของเราเท่านี้ พินาศแล้ว ย่อมเกิดโทมนัสอย่างรุนแรง คนที่เคยมีทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อต้องสูญสิ้นหมดทุกสิ่งทุกอย่างไป ก็เกือบทนมีชีวิตต่อไปไม่ได้ ด้วยความรู้สึกโทมนัส อีกประการหนึ่ง อุปายาสย่อมให้ทุกข์มีประมาณอันยิ่ง อันใดเกิดเพราะเผาลนจิตใจ และเพราะทำให้กายให้เศร้าหมองโดยทุกข์นั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสให้ชื่อว่าทุกข์แล ก็ทุกข์ในห้าอย่างนี้คือโสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส อุปายาส พึงทราบว่าโสกะ ดุจการหุงน้ำมันเป็นต้นในภายในภาชนะเท่านั้นด้วยไฟอ่อน พึงทราบปริเทวะ ดุจการล้นออกข้างนอกของภาชนะที่เคี่ยวด้วยไฟแรง พึงทราบอุปายาส ดุจการเคี่ยวจนสิ้นไปรอบในภายในภาชนะนั่นเองของสิ่งที่เหลือจากล้นออกข้างนอก แม้ไม่พอที่จะล้นออกอยู่ หวังว่าชีวิตของแต่ละท่านจะไม่ได้ประสบกับโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสอย่างรุนแรง แต่ก็มิได้หมายความว่าจะพ้นไปเลย แล้วแต่กำลังของความโศกในขณะนั้น บางทีเมื่อผู้เป็นที่รักสิ้นชีวิตไป ก็พอที่จะนึกได้ว่าความโศกที่เกิดขึ้นในขณะนั้นถึงขั้นไหน ก็เป็นเรื่องของการสะสมของแต่ละบุคคล แต่ก็แสดงให้เห็นว่าทุกภพทุกชาติ ทุกคนต้องประสบกับทั้งโสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาส จบธรรมบรรยายเรื่องแด่ผู้มีทุกข์ โดยท่านอาจารย์สุจินต์บริหารวรรณเขต มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา ชมรมบ้านธรรมะ มสพ สมาชิกเลขที่ แปด หก เจ็ด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด